สวัสดีครับผม PrePlay นะครับวันนี้ PrePlay นะครับจะมาทำการนะครับทดสอบในการเปิดแอปพลิเคชันว่าตัวไหนรวดเร็วกว่ากันนะครับระหว่างตัว iPad Air ห้า แล้วก็ iPad Air สี่ ครับเห็นเพื่อนหลายคนถามมาเยอะมากดังนั้นผมจะทำการทดสอบให้ดูนะครับว่าระหว่าง Air ห้า กับ Air สี่ ถ้าเปิดแอปพลิเคชันตัวเก่ากับตัวใหม่จะมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับผมจะขอทดสอบเลยนะครับอย่างแรกนะครับผมเราเคลียร์แอปพลิเคชันก่อนครับ ลากจาก ล่างขึ้นบนครับนี่ครับแอปผมไม่มีแอปค้างนะครับเดี๋ยวผมจะขอเข้าแอปนาฬิกาก่อนนะครับ นะครับผมจะกดพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่ พร้อมกันนะครับแอปนาฬิกาแอปบ้านครับ พร้อมกันครับ เห็นไหมครับว่า ขึ้นพร้อมๆกันเลยครับแอปกล้องครับ นี่อันนี้กล้องหน้านะครับเปิดมาก็ส่วนต่างคือน้อยมากครับผมว่ามันไม่ต่างกันเลยครับ สลับกล้องนะครับผม ไม่ต่างกันนะครับผมความเร็ว เดี๋ยวผมจะเอาออกเลยนะครับ เห็นไหมครับไม่ต่างกันครับแอปเตือนความจำไม่ต่างกันครับผม นี่ผมจะไม่เคลียร์แอปนะครับผมจะเปิดไปเรื่อยนะครับแอปบันทึกเสียง ไม่แตกต่างกันครับแต่ตัว เอ็ม วัน ทำงานได้เร็วกว่านิดนึงครับผมไม่ได้แตกต่างอะไรกันมาก นี่ปัดนิ้วเก็บนี่ก็พอกันครับอันนี้ผมจะเปิด Wi-Fi นะครับว่าตัวไหนจับขึ้นได้เร็วกว่ากันนะครับ ไม่แตกต่างกันครับผม โอ้ผมมองว่าตัว Air สี่ เร็วกว่าครับอันนี้ผมทุกอย่างครับผมโคลนเดียวกันนะครับผมก็คือใช้ซอฟต์แวร์เดียวกันหมดนะครับแต่รู้สึกว่าตัว Air สี่ จะเร็วครับในการจับขึ้น Wi-Fi อันนี้ผมก็งงเหมือนกันนะครับผม ต่อไปครับในการเปิดแผนที่ครับ ผมจะกดพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่สังเกตไหมครับว่าตัว เอ็ม วัน จะเร็วกว่านิดหน่อยครับผมในการเปิดแอปพลิเคชันนะครับตัวแผนที่แต่ผมว่ามันต่างกันน้อยมากแทบจะมองไม่เห็นเลยครับแต่เมื่อกี้ตัว เอ็ม วัน จะเข้าเร็วกว่านะครับ ต่อไปนะครับ ตัว App Store ครับ พอกันครับไม่แตกต่างกันมากเลยครับผมพอกัน ถ้าส่วนต่างหนึ่งวิเนี้ยผมคิดว่ามันพอกันนะครับผมมันไม่ได้แตกต่างอะไรมากมาย หนังสือครับ อืมพอกันครับ Apple ที วี ครับ มองว่าทำไมตัว Air สี่ มันเข้าได้เร็วกว่า หุ้นครับ อันนี้ผมรีวิวความเป็นจริงเลยนะครับผม อันนี้ไม่ได้เมคอะไรเลยนะครับ ก็คือทดสอบให้ดูเลยนะครับ นี่ อันนี้พอกันครับ ไม่แตกต่างกันมาก แล้วก็เครื่องมือวัด พอกัน ต่อไปครับ ตัว นี่ เอ็ม วัน เริ่มทำได้ เห็นไหมครับว่าถ้ามีแรมเยอะในการเก็บพวกตัวแอปพลิเคชันเริ่มจะดีกว่าครับ เห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยตัว เอ็ม วัน เข้าเร็วกว่านิดหน่อยครับ ตัวคำนี่ปึ๊บ นี่ครับ เอ็ม วัน เร็วกว่านิดนึง แปลภาษา พร้อมกัน ผมว่าส่วนต่างมันก็พร้อมๆกันแหละครับ ไม่ได้แตกต่างอะไรมาก ไอทูโต นี่ เห็นไหมครับ อันนี้ผมเปิดเรื่อยๆเลยครับ แว่นขยาย พอกัน เคล็ดลับ ส่วนต่างน้อยมากที่ เอ็ม วัน จะเร็วกว่าครับผมไม่ได้ทาง Facebook นี่เข้าพร้อมกันครับ ผมก็ถือว่าเข้าพร้อมกัน ไอ จี ครับผม โอเคครับ ไอ จี เข้าพร้อมกัน พวก ไอ จี พวก Instagram หรือว่าพวก Messenger ผมว่ามันพอๆกันนะครับ TikTok นี่ครับ มันก็ส่วนต่างน้อยครับ ผมว่าแทบจะไม่ต่างกันเลย YouTube นี่ เห็นไหมครับ เอ็ม วัน จะเร็วกว่านิดหน่อยครับ Google นี่ครับ พอกันครับผม แล้วก็ Shopee นี่ เอ็ม วัน เร็วกว่านิดหน่อยครับ Lazada เอ็ม วัน เร็วกว่านิดหน่อยครับ ผมว่ามันตอนนี้มันเกือบเกือบเท่ากันแล้วนะครับผม Disney Plus นี่ YouTube Music พอๆกันครับ อาร์ โอ วี อันนี้ผมถือว่าเข้าเกมพอๆกันนะครับผม ไม่แตกต่างกันมาก Free Fire Map เห็นไหมครับ เอ็ม วัน จะเข้าเกมได้เร็วกว่านะครับผมในความรู้สึก แต่ก็มันไม่แตกต่างกันมากมายอะไรอะไรมากมายหรอกครับผม ตัว Netflix พร้อมกันเลย ตัว พับ จี Mobile ตัว เอ็ม วัน เข้าเล่นเกมนะครับ เอ็ม วัน จะไปได้เร็วกว่านะครับผมในความรู้สึกส่วนตัวนะครับ เล่นเกม นี่ครับ กดโน้ต พอกันครับ Luma Fusion เห็นไหมครับว่า เอ็ม วัน ทำได้เร็วกว่าจริง อันนี้ Luma Fusion ผมให้ เอ็ม วัน นะครับ ในตัว Air ห้า ทำได้เร็วกว่านะครับ แล้วก็แอป แอปพวกนี้ไม่ต่างกันนะครับ ผมทดสอบแล้ว พวก Word Word นี่ไม่ต่างกัน PowerPoint ไม่ต่างกันนะครับ เพราะว่าผมทดสอบเดี๋ยวทดสอบให้ดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ ไม่ต่างกัน ดังนั้นผมเลยไม่ทดสอบอะไรมาก ตัว Note ก็เหมือนกันครับ ตัว Procreate นี่ครับ เห็นไหมว่าตัว เอ็ม วัน ทำได้เร็วกว่านิดหน่อยครับผม นี่ ก็ประมาณนี้ครับ ในความเร็วในการเข้าแอปพลิเคชัน พีมองว่ามันไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ ในความรู้สึกส่วนตัวนะครับในการใช้งาน แต่นะครับมีแรมเยอะมันก็ดีมากครับในการใช้งาน เพราะว่าในตัว Air ห้า ครับสามารถเปิดแอปพลิเคชันซ้อนๆกันได้ เช่นผมจะเปิดโคมครับผม เดี๋ยวขอเปิดโคมกัน นี่ครับ ถ้าผมเปิดโคมนะครับผม ในตัว เอ็ม วัน นะครับผมจะทำงานได้อย่างเยอะเลยครับ เดี๋ยวผมจะขอเปิดโคมให้ดูแล้วกัน สัก สิบ แท็บให้ดูครับ ระหว่างตัว Air ห้า กับ Air สี่ ครับ นี่ อันนี้ผมจะเปิดโคมนะครับ ดูนะครับ ผมจะเปิดโคมให้ดู ปึ๊บ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ไม่ต่างกันครับ ถ้าเอาความเป็นจริงใครจะเปิด ยี่สิบ แท็บขนาดนั้นครับ ก็ความรู้สึกในการเปิดแท็บ ถ้าเราเปิดเยอะๆ ยังไงตัว เอ็ม วัน แรมเยอะก็ได้เปรียบอยู่แล้วครับ แต่ถ้าเราเปิดไม่ถึง ยี่สิบ แบบเนี้ย มันก็เหลือๆครับในการใช้งานดังนั้น ผมว่า Air สี่ ในปี สองพันยี่สิบสอง ก็ถือว่าโอเคมากเลยครับ ในการเปิดแอปพลิเคชันก็ยังไหลลื่นสบายๆครับ สบายมากเลยครับ Air สี่ ในการใช้งานครับ สำหรับวันนี้ PrePlay ก็มาทดสอบเพียงเท่านี้นะครับ ในการเปิดแอปพลิเคชันให้ดูนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ